ยาเขายังบอกของเบิร์ดมาเยอะ
มาเยอะ ถ้าทำแบบปรับปรุงดินกับเราด้วยนะรับประกันเลยดอกไม่มีไม่มามาเร็วด้วย ของเบิร์ดมันน่ามารุ่นนี้ซะที่ไหนล่ะ
ที่แรกว่าจะ ถ้ากล่าวว่ายังไม่ออกหรอกโอ้ยวันแรกมันกระแทกน้ำชั่วโมงนึงทะเลาะกันแทบตายอ่ะหนูก็กลัวจะเป็นแขนง แต่ฝนมันไม่ได้ตกมานานแล้วแต่วันแรกอะชั่วโมงแล้วก็มาวันเว้นวันด่านละ30 30
FC เรามาถึงจุดเกิดเหตุท้ายสวน
เครียด
เขาเรียกอะไรท้ายสวนหรืออะไร
ท้ายสวน
เห็นว่าเครียดนะดูช่วงนี้
เข้ามาเห็นแล้วเครียดโอ้โห
อะไรเนี่ยเราแหวกไปก็เจอ
เครียดว่าจะตีดอกยังไงทัน <laughs> มาขนาดนี้น้องเจน
ลุงลังแล้วนะน้องเจนเลย
โอ้โห แล้วทำกันเองสองคนด้วยนะ ตีดอกกี่วันก่อน
กับพี่เบิร์ดธงชัยอะนะ
นี่
เดี๋ยวตีดอกเดี๋ยวจะจ้าง
ดอกมะเขือพวงแล้วยังตีดอกกันเสร็จไหมเนี่ย
เขาตีดอก
โอ้ต้องจ้างเขาตีดอกใช่ไหม
จะจ้างเขามาช่วยด้วยเพราะว่าเบิร์ดคนเดียวมันไม่ทันหรอก
โอ้โห นี่ไม่ได้มีแค่นี้นะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในทรงพุ่มกัน ไป โห
แหมแดดดีจังต้นเล็กเนี่ย
มันมานี่มันมาทุกกิ่งเลยนะน้องเจน
นี่
นี่จุดเกิดเหตุโอ้โหกล้องต้องเข้า
โอ้
กล้องต้องมาดูจุดเกิดเหตุ
ถึงดินนู่นน่ะ
โอ้ยนี่
อันนี้ฟ้องเลยนะว่าไอ้เจ้าเบิร์ดเนี่ยไม่ได้พ่นแค่เปิดท้องกิ่งนะพ่นต้นด้วย
ออกยันคน
ยังไงอะเสียเบิร์ดทำไมไปพ่นอะไรโคนต้นงั้นนะ
จุดเกิดเหตุ
เสียเบิร์ดโหดจริง
ปีที่แล้วไม่ออกเหรอ
ออกรอบต้นเลยเฮ้ย
โอ้โห รอบต้นเลย ไอ้เจ้านี่นี่คือพ่นน้ำเยิ้มแน่ๆเลยอะน้ำเยิ้มต้นเยิ้ม
โอ้
ใบ
ปลายกงปลายกิ่งออกหมดไอ้เจ้าเบิร์ด
กลัวไม่ออกกลัวไม่ออกโอ้โห
โอ้โห ขนต้นนี่ของแท้
จิงจกเข้าอีกแล้วแปลงนี้ ไม่รู้กล้องเห็นไหม ขาวโพลนเลย
สุดยอดอีหลี
แดดแรงเหลือเกิน
เอาเดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันบ้าง โอ้ ออกทุกต้นไหมน้องเจน
มาทุกต้นแล้วมาแต่มันมาปลาย
มาทุกต้นแล้ว อ๋อ โอ้ นิ้ว
ป้า ดบะเด้อ
นี่พี่เมย์มันมาแบบเนี้ย
น้องเมย์หนูเอาหน้าไว้ตรงนี้หน่อยเดี๋ยวเขาจะขโมยภาพเราไปใช้
ต้องไอ้นี่หน่อย
หน้ามาเซ็นเซอร์ไว้
ลายน้ำลายน้ำ
ข้างบนหน่อยเอาไม่งั้นโอเคโอเคตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวหนูจับ ไม่มันบังหน้าหนู โอเค หนึ่งสอง พี่นกขอพอเทไว้ หนึ่งสอง หนึ่งสอง เดี๋ยวนะคะขอภาพธรรมดาอีกนะ
โอ้ยมาขนาดนี้
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เบิร์ด
คักแท้
ตีดอกไม่ไหว
อันนี้ใช่ไหม จุดที่ทำให้เรากุ้ม
กลุ้มใจกลุ้มใจ
โยงรอแล้วไม่เป็นไร ต้นอื่นติดไหมพี่เจน
ติดค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน รุ่นเดียวกันหมดเลยไหมหนู
ต้นนี้เพิ่งหายจากก้านไม้กวาดไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วเอาดอกเลยเหรอ
เอาเลยค่ะ
ฮะ
มันมาก็เอาเลย
โอ้โห
โอ้โห
นี่ตั้งแต่โคนยันปลายเลยนะ ไม่ธรรมดานะเนี่ย
นี่
แม่
โอ้โห
ออกยันในดิน
ไหนลองดูรากซิออกดอกไหม
ออกยันรากอ่ะดอกอ่ะ โอ้ยดอกหายหมดแล้วดอกหายหมดแล้วไอ้เพราะตัวนี้แหละ
เนี่ย พี่เมย์ดูดิ
โอ้โห
เนี่ย
ของแท้
ของแท้จริงๆ
กลับบ้าน
ทำสารได้กี่วันนะคะ
1 เดือน
1 เดือน
กับอีก 1 วัน
โคนออกยันโคนจริงเนี่ย
1 เดือน
โหแต่แดดแรงมากเลย
แดดแรง
แดดส่องหน้าพอดีเลย
แดดแรงอ่ะ กล้องเราจะแหงนตกโคกทุเรียนแล้วตอนนี้ FC โอ้โหดูช่อนี้สิ
รอบหนึ่งอะเต็มพอดี
ช่อนี้เลือกได้เลยนะ
เลือกได้เลย
เลือกได้เลยนะ สวยเลือกได้นะ ข้างบนนี่ก็โอ้โหหงายหลังอ่ะ
เยอะจัด
เลือกได้ทุกกิ่งออกทุกกิ่งไม่มีกิ่งไหนไม่ออกเลยนะตอนนี้
ออกหมด
แต่ว่าตอนนี้รู้สึกเราจะสู้แดดไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ เอางี้เราสรุปดีกว่าพี่เจนเรายืนงี้ให้กล้องเขาถ่าย น้องเมย์ต้องไปพี่เจนมากันตรงกลาง สรุปตั้งแต่แปลงหน้าถึงข้างหลัง
ค่ะ
ออกหมด
ออกหมด 100%
แต่ว่าแปลงเนี้ยเห็นว่าได้ทำดินสักรอบหนึ่งหรือเปล่า
ใช่
ทำค่ะ
แปลงนี้จะเต็มระบบกับเราทางดิน
ดิน เต็มใส่ปุ๋ย 10
ใส่ปุ๋ยตามรอบเลย
ก็คือมีทำใบก่อน
ค่ะ
ใช่
แล้วก็ทำดอก
ใช่
อ๋อ
แต่อันนี้แปลงนี้ก็คือเราจะล่นระยะเวลา
ใช้เวลา ใช้เวลาได้แค่เดือนเดียวมั้ง <laughs> อีกเดือนหนึ่งทำสารเลย
ก็ครั้งแรกเรามาถ่ายยังตกใจเลย
ใช่
พี่เบิร์ดงงเกาหัวอยู่
เดือนเดียว
ทำไมใบมันเยอะ
รีบทำสาร
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมใบมันออกมาพึบตรงนี้โรคกั้นไม่กว่าเนี่ย
ใช่ อันเนี้ยเป็นการไม้กวาด
เมื่อเดือน
พอได้ใบมาหน่อยได้ลูกเลย
ใช่เมื่อเดือนก่อนนะโทรมาหาพี่ใบมันรัดมาเป็นศอกเลย
ได้ดอกเลย
เดือนนี้โทรอีกพี่ดอกมันมาเต็มต้นเลยโอ้โห
เนี่ยที่หนูถ่ายพี่เมย์ดูดอกต้นนี้
อ
ใบทุเรียนหรือืทางปาล์ม
ม
ไอ้ที่มาขนาดเนี้ย
อุ้ยแต่แขนงอะยาวจัด แล้วหนูก็สอยแขนงแล้วก็
อ๋อ
รู้สึก
ดูดอก
มีต้นที่เราไปถ่ายอะที่ว่าใบเลื้อยมาขนาดเนี้ย
ใช่ อืม
ยังอยู่ไหมต้นนั้น
อยู่โอ้ยใบหนามาก
ที่มันแตกใบเยอะ
ต้นเล็กฝั่งนู้น
อืมเข้มมาก
ๆไม่ฝั่งนี้แหละที่เป็นต้น
มีต้นเล็กกับต้นเล็กอยู่ฝั่งนู้น
อืม
อ๋อฝั่งนี้นะ เอางี้ดอกนี้พอหรือยัง
ถามว่าต้นเนี้ย พอแล้ว
นึกจะเอาอีกใบก็ไม่ค่อยมี
ต้นเนี้ยพอแล้วค่ะ
เออแต่แปลงนี้คือเขาเดินตาม step เรา100%
เคล็ดลับแปลงนี้คือเรื่องอะไรบ้างทำสารเท่าไหร่
ทำสาร3 ลิตร
3 ลิตร
3 ลิตรต่อ
3
ต่อพัน
1,000
ลิตรต่อ 1,000ลิตร
ลิตร
ลิตรอ๋อ
กี่ครั้ง
หนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้ง
สารกี่เปอร์เซ็นต์
ห้าสาร
25%
25%
อ๋อนึกว่า 50%
อืม
25
<laughs> สาร25%
ทำไปครั้งเดียว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วนับตั้งแต่ทำสารถึงวันเนี้ยกี่วันแล้ว
1 เดือนกับอีก1 วัน
1 เดือนกับอีก1วันอ๋อดอกนี่มันออกตั้งแต่ทำสารกี่วันเนี่ย
เอาแล้วดอกอ่ะ แสดงว่าออก เป็นอาทิตย์แล้วนะ
ประมาณ15 วัน
15 วันดอกออกเลย
โหแสดงว่ามันสมบูรณ์มันพร้อมเลย
อืม พร้อมเลย
15 วันที่หนูดูอะ
อื
อ๋อถ้า15วันที่แล้วคือแล้งพอดีถูกไหม
ม
ช่วงแล้ง
เริ่มแล้งพอดี
อืม
ค่ะ
โอ้โหดอกพังพู
ใช่ถามน้องเจนหน่อยว่าได้ดอกมาเยอะขนาดเนี้ยสินค้าใช้อะไรบ้าง
ใช้มีผึ้งเทอร์โบ
อืม
แล้วก็ อะไร
RI9
i9 แล้วก็เทอร์โบแพน
เทอร์โบแบน 3ตัวเท่านั้น
ใช่ค่ะ
3ตัวเท่านั้นเลย
ค่ะ
ได้ดอกมาพรั่งพรูแบบนี้
ฮะ
ได้ดอก
แล้วที่ว่า
โอ้โห
แต่ก่อน 7-8 ตัวไปไหนละ
<laughs> ไม่ได้ใช้แล้วค่ะ
<laughs> โยนเข้าเข่งไปแล้ว
โยนเขาเข่งแล้ว
เข่งเดียวกันเข่งเดียวกันนุกว่ะ
เข่งเดียวกับเจ้านุก
เข่งเดียวกันปะวะ
เข่งเดียวกันเลยค่ะทิ้งมาแล้ว
นุกร้อยแบนเหมือนกันนะใช้มาโอ้โหใครว่าอะไรดีใช้หมด
ตอนนี้พี่เบิร์ดไม่งงแล้วใช่ไหมว่าใช้น้อยแต่ว่าได้แบบนี้
จริง ใช่ เบิร์ดมันไอ้นี่มัน
อืม ดีใจแล้ว
จะดูจะฉีดยาจะเน้นมากกว่า จะเน้นใบเน้นกิ่งจะทำกิ่ง
อืม เขาละเอียดเขาละเอียด
แต่ก่อนเขาเน้น 7-8 ตัว
ใช่
ใช่นี่แค่3ตัวเองเนาะ <laughs> เน้นจนออกยันโคนต้นเลยนะ
ก็โหดเกิน
<laughs> ง่ายไหมระบบของซานโฮโมเดล
ง่าย
อ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ FC กัน FC ดูตอนดอกใหญ่กันดีฝ่า
เพราะตอนนี้แดดร้อนมาก
ไม่ <laughs> ไหวแล้ว
เราเดินไม่ไหวแล้วนะ
เนี่ยเดี๋ยวหนูพาไปดูมู
มาดูอีกเหรอ
จริงอยู่
มูซันคิง
โอ้มูซันคิงเห็นเขาว่าทำดอกยาก
อ่ะ FC คลิปหน้าไปดูมูซันคิงกันปะ
ไป
เนี่ยอยู่นี่
อุ้ย
พี่ต้นนู้นก็ออกดอกนะต้นที่พี่เมย์จะไปถ่ายตอนนั้นนะที่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ